สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919นะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ปฏิบัติงานก่อสร้างโรงเรือนไก่ไข่ โรงเรือนเป็ดเทศ โรงเรือนเพาะเห็ด และโรงเรือนสุกรให้กับราษฎรบ้านปางสา ตามโครงการเกษตรผสมผสานและพัฒนาช่วยเหลือประชาชน เพื่อส่งเสริมกลุ่มอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ณ บ้านปางสา หมู่ 17 ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการทำแนวป้องกันไฟป่า ซึ่งอาจเกิดขึ้นในฤดูแล้งนะคะ และเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัย ณ ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ และภารกิจของเราต่อไปไปดูกันค่ะว่าจะลงกันไปในพื้นที่ใดค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนตาดทองพิทยาคม ในโอกาสเดินทางเข้าศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยได้การสนับสนุนปุ๋ยมูลไส้เดือนและต้นกล้าดาวเรือง ซึ่งเป็นผลผลิตของศูนย์การเรียนรู้ให้แก่นักเรียนโรงเรียนตาดทองพิทยาคม ณ บ้านโคกหนองแวงหมู่ 5 ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ